สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณบ่ายสอง ก็จะมา ดูไซนะครับ หรือลอบดักปลานั่นเอง โอ้ติดนะครับ ปลาช่อน ต่อจากคลิปก่อนนะครับ ก็ มา ดัก มาดูต่อนะครับ ก็ นี่ก็ลูกที่ ที่สี่แล้วนะ โอเค กลัวมันจะไหลลงคลอง ไปต่อ อะจ๊ะโอ้โห ปูนะ เฮ้ยทำไมมันตั้งอย่างนี้เนี่ย ใครมาแอบยกเปล่า โอ้โดนปลาหมอ ปลาหมอครับ อืมโอเค โดนไหม ไม่โดน เดินเลยครับ <laughs> เดินเลยรอบ ปูอีกแล้วนะครับสองตัว โดนไหม โอ้ตรงนี้ลึก โดนครับ มีปลาอะไรตายด้วยปลาอะไรตายโอ้ปลาดุกตายครับ อิจ๊ะ โดนไหม ปูสองตัว น้ำเหมือนจะขึ้น อิจ๊ะอุ้ยโดน ปลาช่อน พอฝนตกนี่เริ่มโดนปลาช่อนแล้วครับ โหจมนะครับ ครั้งก่อน จมมีปลาตายด้วยอ่ะ โห สามตัวเลยอ่ะตาย หืมกี่วันแล้วเนี่ยเอาได้ไหมเนี่ย เอาไงดีครับเนี่ย แต่ปลาฉลาดนี่เอาได้ตัวแข็งอยู่เลย เพิ่งตาย ปกติเนี่ยเอาไปทำปลาร้าได้นะครับแต่กินนี่โอ้โห โอ้เสียดาย ทิ้งดีกว่านะ ครั้งก่อนผมน่าจะเดินตกแน่เลยอะมาดูแล้ว จำไม่ได้ เดินตกลูกนี้แน่เลย มันก็เลยจมนะ โหจมอีกแล้ว โหจมอีกแล้ว อะไรเนี่ย ก็ไม่โดน จมได้ไงเนี่ย โดนไหม โดนไหม ปลาหมอ โอ้โหดูหนามหนามงั้นเลย ไม่ลาบ ลูกนี้น่าจะโดน อู้โดนปลา ปลาฉลาด โดนไหมเนี่ย โดน โหปลาหมอ เป็นตัวตายตัว รอบขาดด้วยนะครับเอาเชือกไปพันพันไว้ ขี้เกียจผูก โอเค ก็ หมายนี้เนี่ย ในคลองเนี่ย หมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นต่อ ก็คือเป็นร่องสวนปาล์มนะครับ นี่เป็นคลองข้างถนนนะครับคลองธรรมชาติเลย ไปครับผม นี่ก็ได้ ประมาณนี้ เห็นไหมเนี่ย ปลาช่อนสามไม่ใหญ่นะครับ ปลาหมอสามปลาฉลาดสอง โอ้ยโดนมดแดงอีกแล้ว โอ้โหรังมันครับเห็นไหมเนี่ยบนหัวเนี่ย โอ้ย เต็มหัวเลยครับ ครับผมก็มาดูตรงนี้นะครับมีลูกหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ยโอ้เจอละ โอ้ยเกือบจม โดนไหมเนี่ย ไม่โดนเลยครับ โอ้น้ำขึ้นมา โดนไหม โอ้ปลาดุกสองตัว ไม่โดนนะ โดนไหม ปูสอง โอเคครับมาชมกันต่อ โอ้ตรงนี้น้ำขึ้นแล้วเนี่ยปลาน่าจะขึ้นนะ โดนไหม อ้าวโดนปลาช่อน อุ้ย ปูอีกแล้ว โหปูอย่างเยอะอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว มาครับ มาชมกันต่อ ก็ลูกนี้เลย ไม่โดนนะครับอืมขาดหรือเปล่า ไม่เห็นขาดนะครับ แต่ก็ไม่โดนเว้ย เบื่อปูนะครับปูมันชอบดันอ่ะแล้ว มันขาดหมดเลยนะครับรอบเนี่ย ต้องเท จริงๆอ่ะลูกเนี้ยโดนบ่อยมากเลยนะครับช่วงฝนตกอ่ะเพราะเพราะเนี่ย บนขอบเนี่ย บนขอบนี้ครับคือปลามันจะข้ามไปข้ามมานะครับ ผมก็เลยมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับเพราะ ปลามันจะขึ้นนะครับ เนี่ย ปกติเนี่ยโดนบ่อยมากเลย ตั้งไป เนี่ยมันจะขึ้นตามนี้เลยครับเนี่ยแล้วก็มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ขึ้นเหมือนกันครับผมก็เลยตั้งไว้ ไม่โดนนะครับ แปลกใจจัง ดูลูกนี้ต่อ นี่ก็หมายร่องสวนปาล์ม โดนไหม ดูดิ ไม่ไหวติงแต่เห็นปูละสองตัว อุ้ยโดนลูกช่อนกับปลาหมอ ปูปูอะไรอะไรก็ปู เดี๋ยวจริงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ เทปลาออกก่อน ปูลงไปด้วยละนี่แหละครับปูเยอะมากครับบ้านผมเนี่ย ไม่หมดครับหายังไงก็น่าจะไม่หมดอะ ตั้งไซถ้าเอ้ยตั้งไซตั้งรอบเนี่ยครับ ถ้าสมมุติผมเอาปูนะโอ้โห ได้วันหนึ่ง หลายตัวเลยครับ มีอีกลูกหนึ่ง ครั้งก่อนลูกนี้ได้ปลาดุกนะครับ คลิปที่แล้ว มาดูกันโอ้ยเกือบจมอยู่นะ ผมโดนไหม ผมว่าน่าจะโดน ไม่สะเทือนเลย โอ้ยโอ้โหงู ไอ้ตัวเดิมไหมเนี่ยข้างก่อนก็โดนงูนะ โอ้ยปลาช่อนสอง เนี่ย งูปากกว้างนะครับผมบ้านผมเรียกผม มันชอบกินปลาครับ โอ้ข้างก่อนก็โดนงูนะลูกเนี้ยเนี่ยโดนงูอีกแล้ว โอ้ปลาหมอใหญ่ด้วยนะตัวหนึ่ง น่ะมันกินปลาไปครับดูท้องมันดิ อ้วนตุ๊บเลย ปลาอะไรเนี่ย โอ้ใหญ่นะเนี่ยปลาอะไรเนี่ย ปลาช่อนเนาะปลาหมอ โอ้ กินเข้าไปได้ยังไง โอเคได้หางละ ดึง อือ โอ้โห นี่ครับปลาหมอใหญ่นะ โอ้โห ลูกนี้นี่ขาประจำเลย นี่ปลาหมอใหญ่ตัวนี้ ลง ลงสิ ติดเงี้ยง อือโอ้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  โอ้โห ลูกนี้นี่โดนดีเหลือเกิน โดนทุกรอบ บอกแล้วครับ ที่มันสวยด้วย เพราะว่าเนี่ยมันเป็นพุ่มอ่ะเป็น เป็นโพรงปลาชอบเข้าไปแอบโอเคดักที่เดิมเลย โดนบ่อยลูกนี้โดนบ่อย ตั้งไง โอ้ ร่องเดิมมันโดนทางปาล์มเข้ามา มีทางปาล์มอยู่ด้วยนะครับเนี่ย ดันมันเออดันไป โอเคตั้ง จมไหม โอเคได้ครับประมาณนี้ โอ้ ใช้ได้แล้ว แต่ครั้งนี้ปลาดุกน้อยนะครับ ปลาดุกได้ไม่กี่ตัวครั้งก่อนเนี่ยผมได้ไปกิโลกว่าเลยนะปลาดุกอะตัวเล็กๆน่ะ ปลาช่อนก็ประมาณ สองกิโลครับปลาช่อนปลาหมอมีตัวใหญ่สองตัวหนึ่งกิโล โอ้จมมิดเลย จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหปูบานเลย จมมิดเลยสองลูก โอ้ปลาหมอตาย ครั้งก่อนผมก็ตีตายไปเยอะมากเลย ครั้งนี้เอาอีกแล้ว น้ำขึ้นในร่องแล้วครับ น่าจะตั้งในร่องเหมือนกันนะ โอเค ลูกนี้ตั้งไงดีเนี่ย ในร่องน้ำก็น่าจะตั้งนะครับ แต่ผมต้องรื้อทางปาล์ม แต่ขอตั้งนี้ก่อนดีกว่า ถอนออกเลย เนี่ยน้ำเอะน้ำเอ่อขึ้นข้างบนนะตั้งได้ พอฝนตกหนักอีกเนี่ย โหจมหมดเลยครับ ตรงนี้ก็จมนะ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อเห็นแล้ว โหโผล่นิดเดียวนะครับ โอ้โห โดน ปลาช่อนสองปลาหมอหนึ่งปลาช่อนเยอะมากเที่ยวนี้ โอเค อึ๊บ ปลาช่อนเริ่มวิ่งแล้วเว้ยฝนตกหนัก ปลาดุกไม่ได้วันนี้ปลาช่อนเยอะ โอเค ตั้งต่อครับ อย่าไปเกินไกล จะจมไหมไม่จมหรอกเนาะ นี่ลูกนี้โดนไหมเนี่ย โหหนูกัด ไม่โดนครับเพราะว่ามันขาดนะลูกเนี้ยผมยัง ยังไม่ได้ผูกให้มันดีเลยอ่ะ โอเคครับผมขอผูกก่อนนะ ครับผมก็ โดนของใหญ่นะครับ แล้ว ใหญ่ครับ ลูกที่ผมย้ายมาจากตรงนู้นนะครับครั้งก่อนแล้วก็มาลงตรงนี้ โดนจริงครับ ใหญ่ พอดีแบตกล้องจะหมดนะครับผมก็เลย หยุดไว้นะครับกะว่าจะสรุปปลาทีเดียวเพราะว่า ไซเอ่อไซเนี่ยรอบเนี่ยมันเหลือเยอะเลยนะครับ ไม่เยอะหรอกประมาณ ครึ่งเกือบครึ่งอะครับ โอเคก็ไป ลุยกันต่อครับผมก็ตอนนี้ ดูเสร็จแล้ว บรรยากาศ นี่คือผลงานนะครับ นี่ เยอะมากครับวันนี้ ตัวใหญ่หนึ่งตัวนี่ตัวใหญ่ แล้วก็ ปลาดุกที่พองนะครับตายตายคือเน่าละสี่ตัวเสียดายมากแล้วก็ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับตัวสวย ก็นี่ครับผลงานเยอะครับ หนักมาก ตีไว้ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลได้ครับ โอ้ ครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนี่พระอาทิตย์ตกแล้ว ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ